คุณผู้ชมครับ ประตูขึ้นนำของสโมสรกิเลนผยองของเรา สองหนึ่ง ในเกมอุ่นเครื่องกับสโมสรโปลิส บี ซี เทโร ได้มาจากเจ้าโดนัท อนุวัฒน์เพียรแก้วนะครับ เจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีที่ถูกดันขึ้นมาจากชุดเยาวชนของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน การยิงแบบนี้ของโดนัท อนุวัฒน์เพียรแก้วเนี่ยก็ไม่น่าประหลาดใจสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าในรุ่นของเขา เขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการทำประตูสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในยูสลีก ยู สิบเก้า ปี หรือการทำประตูในเกมที่พบกับทีมอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ในยูสลีกเช่นกันนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการทำประตูที่สวยมากๆ แต่นี่คือเกมอุ่นเครื่องของทีมชุดใหญ่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถปั่นไซโป้งสวยๆ ผ่านมือพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรือง ประตูของทีมโปลิส บีซีเทโรเข้าไปนะฮะ เจ้าตัวจะรู้สึกอย่างไรบ้างกับการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง และทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยล่ะครับ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจ้าโดนัท อนุวัฒน์เพียรแก้วกันครับ ก็ดีใจด้วยกับประตูแรกในชุดใหญ่ ถ้าเป็นชุด ยู สิบเก้า ที่เล่นประจำไม่แปลกใจเลยมาตรฐานโดนัทประมาณนี้อยู่แล้ว ทำประตูได้เป็นไงรู้สึกดีใจไหม
ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ ครั้งแรกนะที่เล่นกับชุดใหญ่แล้วก็เป็นอุ่นเครื่องแล้วก็ทำประตูได้
ใช่ครับ อุ่นเครื่องครั้งแรกครับ
ครับผมได้ลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงด้วยเกรงไหมเพราะว่าเจอกับโปลิส บีซี ด้วย
อืม ก็เก่งอะครับ แบบไม่ค่อยได้เจอเกมเท่าไรครับ <chuckles> เก่งอยู่ครับ
ครับ เพราะว่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันของโดนัทเนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่บ้านพักผ่อนกันหมดแล้ว แต่เราก็ยังคงต้องมาฝึกต่อเนาะ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรใช่ไหม รู้สึกชอบมากกว่าด้วย
ชอบครับ เพราะว่าซ้อมจะได้พัฒนาตัวเองครับ ครับ
โอกาสที่จะลงเล่นเกมกันจริงๆ ถ้าไม่ใช่บอลถ้วยก็ยาก เพราะฉะนั้นอุ่นเครื่องเป็นโอกาสของเรา วันนี้พอใจฟอร์มตัวเองไหม
ก็ไม่ค่อยพอใจ ก็ต้องแบบปรับกันไปเรื่อย ๆ อะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ดีอยู่ครับ
แต่เราก็เล่นกับผู้ใหญ่กับทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
เจอรุ่นใหญ่
ครับ ยิงประตูได้มีรุ่นพี่แซวไหม
เออ ซิโก้แซว <chuckles>
แซวว่าอะไร
ก็มันแบบเหมือนยิงได้ เด็กยิงได้ <chuckles> ครับ
นะครับผมก็หวังว่าจะรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บเกี่ยวโอกาสเนาะ สิบเก้า ปีเอง
ครับ ก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อย ๆ ครับ ซ้อม ตั้งใจซ้อมไปครับ
นะครับผมก็หวังว่าเกมอุ่นเครื่องหน้าๆจะได้มีโอกาสลงสนาม แล้วก็ทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมตามที่โดนัทพอใจนะ
ใช่ครับ ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับผมยังเป็นน้องใหม่อ่ะพูดน้อยนะฮะ
<chuckles> ใช่ครับ
โอเค thank you ครับโดนัท
ครับ ครับ